สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้อยู่ในบรรยากาศ คอกควายครับ หลังจากติดมุ้ง คอกควายมันก็จะเป็นฝุ่นน้อยครับ เพราะว่า มันจะขี้ไปทางเดียวกันหมดนะ มันจะขี้ไปตรงนี้ครับ ขี้เหยี่ยวลงตรงนี้หมดเลย ตัดหญ้าเนเปียมา เสริมให้มันครับ แล้วก็เอา ตอนตังเก้าปลูกครับ วันนี้เริ่มปลูกละ ถุงท้องนี่ มันจะเลือกกินหน่อยนะ แต่เมื่อเจ้านี่ผมเอาให้ไปแล้วครับ เอาหญ้าเนเปียให้ไปแล้ว มันจะเป็นจะเอี้ยควายตัวนี้ มันจะกินบ่เหมือนหมูครับ พอเปิ่นกินกันจะหมดละ มันก็กิน ส่วนของควายมันจะกินถึงต้นเลยครับ มันจะบ่ บ่ต้องซับให้มัน ถ้าเราซับนี่มันจะบ่ค่อยกิน มันจะ กินเป็นต้นๆเลย ตอนแรกมันจะกัดกินส่วนปลายก่อนครับ พอกินปลายหมดมันก็จะกิน ต้นตัวไปหา ส่วนที่มันกัดไว้ พอตกเมื่อคืนมันก็จะกินครับ มันจะกินตอนเมื่อคืนครับ มนุษย์นี่เป็นสัตว์มาหนึ่งรอบแล้วครับ ลูกได้ สองเดือน สองเดือนยังมาถึง ประมาณเดือนปลายครับ แต่แม่มันเป็นสัตว์ละ รอบนี้มันอ้วนสมบูรณ์ครับ ไอ้กั้มขึ้นมาถึงครับ คงจะต้องใจบริการหมอผสมเทียมต่อครับ เดี๋ยวรอรอบต่อไปเป็นสัตว์ครับ เขาจะ ผสมควายเผือกดูครับ มีป่อพันธุ์เผือกอยู่แต่จำชื่อไม่ได้นะครับของหมอ เป็นหมอจากเมืองพานครับอำเภอพาน เดี๋ยวเขาจะใจบริการ เจ้าเก่าครับ เพราะว่า มันมีความชำนาญครับ ในการผสมเทียมควาย ผสมเทียมงัวก็น่าจะได้อยู่ครับ เพราะว่าแกไม่ทางน้ำเชื่อส่วนตัวเนาะ วันนี้มันได้กินหญ้าเนเปียไปรอบนึงละ มันก็เลยบ่ค่อยกินครับแม่หนุน เพราะว่ามันได้เล็มครับ ปล่อยเล็มแถวนี้ แถวป่าไผ่ ต้องรอเมื่อคืนครับ ค่ำๆ มันก็จะกินทำรอบนึง ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงเวลาซ่อมเอื้องครับ เกี่ยวเอื้องอยู่ดูดีๆผมเอาหญ้ามาตะกี้นี่มันนอนกันหมดละ จะมีแต่ควายปู้ครับ มันกำลังกินกันอยู่นี่ แม่หนูนี่ไม่ค่อยสนใจแต่ได้ นี่ครับ มันแน่นละ ต้องมันแน่นครับตัวนี้หินน่าจะครบด้วย นี่ ควายน้อยมันนี่มันจะหู้เนาะ มันก็จะขึ้นแม่หนุนครับ เหมือนที่ผมบอกครับเนี่ย พอเปิ้นกินกันจะหมดละ ตัวเก่าก็มากิน มันจะเป็นอย่างนี้นี่ ถุงทองนี่ ไอ้ก้ามเขากินจะหมดแล้วครับเนี่ย มันก็จะเริ่มมากินละ ตกเด็กๆ มันก็จะกินจนบ่เหลืออย่างให้เก็บออกจากคอกเลยครับ มันจะกินหมดเลยทั้งต้นเลย นะ ไอ้ก้ามเริ่มละ ก้ามนี่จะกินไล่เข้าไปเป็นต้นๆ บ่เหลือครับ ที่ตัดมาให้วันนี้มันเป็นส่วนที่มันอ่อนครับ เพราะว่าตัดตอนเก่ามันไปปลูกหมดแล้วครับ ช่วงนี้ฝนบ่ตกต้องขจายปลูกหน่อย ขจายตัดครับ ตัดต้นที่มันสูงๆ เพื่อที่ให้มันแตกหน่อครับ ได้แหมสักรอบสองรอบก็ยังดีครับ หินครับ หินนักขนาดในคอกนี่ ต้องยากันยุงมาจุดครับ เนาะ หมดแล้วครับ ควายมันจะได้เปรียบจะอีแหละ มันต้องสิ้นเปลืองพลังงานในการซับหญ้า มีแต่ใดมันก็จะกินไปหมดเลย แล้วมันก็จะอ้วนครับนี่มันอ้วน อ้วนเหลือเกินเลยตัวนี้ ตัวเดียวครับ อ้วนเป็นหน้าเป็นตาอยู่นี่ คาราบาวก็เริ่มอ้วนขึ้นมาแล้ว มานี่เร็ว ไอ้นินมานี่เร็ว มา ควายพวกนี้มันจะสูงครับ หุ่นมันสูง ตอนนี้นี่อ้าขาควบหลังนี่ ต้องขยิงครับ มันสูงอย่างเดียวเลย ขวัญมีขวัญหน้านี่ วางตานี่ขวัญอะไรอย่างก็ไม่รู้ ขวัญลึกก่อน ฝนตกแล้วครับ ปลูกหญ้าได้น้อยเดียวอยู่ ค่อยๆทยอยตัดครับ ตัดให้งัวให้ควายกินไปแล้วก็เก็บส่วนเก้าตั้งเก้าไว้ปลูก ไปเรื่อยๆครับ เอาจนเต็มพื้นที่ ในส่วนของควายนี่ภารกิจต่อไปนี่ ต้อง จับสัตว์มาหนุนครับแล้วก็ ผสม ในส่วนของควายนี่มัน อย่างสมมุติว่า เขาเห็นเมือกมัน แมลงวันนี้ครับ เขาต้องผสมมัน แมลงวันผูก ต้องประมาณ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ก็จะถึงเวลาตกไข่ เสียงอาจจะดังหน่อยครับเพราะมันเป็นหลังคาสังกะสีครับ ควายนี่กลัว <laughs> มันก็จะมารวมตัวกันอยู่ตรงกลางแล้ว ทำทีบ่กินเนี่ย เดี๋ยวเบิดมาคืนบ่เหลือครับ มันจะกินตอนเมื่อคืนครับ ควายนี่ <laughs> ลีลา ถ้าบ่อั้นก็คาราบาวไปกินครับ เดี๋ยวเซ็ตหมดละ ติดมุ้งไปมันก็ กันแมงได้อยู่ครับ สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมันก็เข้าได้อยู่ หันมันเป็นขี้ดินนี่ <laughs> มันก็จะกินหมดเลย อันไหนที่มันย่ำไว้เป็นขี้ฝุ่น มันก็จะกินหมด <laughs> มันก็ตลกเหมือนกัน ตอนดีๆมากินนะ ต้องย่ำเป็นขี้ฝุ่น <laughs> ลีลาครับ นี่ <laughs> พืชบ่เหลือครับ กำนี่กินได้ตลอด โอเคครับ ฝนมันตกแล้วครับ ฟังหมูเรื่องแล้ว <laughs> ไว้ปะกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับผม